สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งขออภัยเกิดข้อผิดพลาดในกระบวนการพิมพ์ สลากกินแบ่งงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบ ฉบับ พิมพ์ตัวเลขไม่ตรงช่อง ยืนยันสามารถขึ้นเงินได้ตามปกติ ทั้งนี้สืบเนื่องจากสลากงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่ สี่สิบเจ็ด ชุดที่ ศูนย์เก้า จำนวน สี่สิบ ฉบับ เกิดข้อผิดพลาดในระหว่างกระบวนการพิมพ์ ทำให้ตัวเลขที่พิมพ์ไม่ตรงกับช่องที่กำหนดนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลต่อการตรวจรางวัลหรือการขึ้นเงินรางวัลแต่อย่างใด ประชาชนที่ซื้อสลากไปแล้ว หากถูกรางวัลยังสามารถนำมาขอรับเงินรางวัลได้ตามปกติ พร้อมระบุด้วยว่าการตรวจสอบสลากว่าเป็นสลากปลอมหรือไม่นั้น มีองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย คือความหนาบางของกระดาษ รูปภาพบนสลาก ขนาดของตัวเลข ความชัดเจนของภาพ หรือสามารถตรวจสอบด้วยการสแกนบาร์โค้ดสองมิติ ซึ่งจะปรากฏข้อมูลตรงกับเลขบนสลากดังกล่าวด้วย